โอเคโอเค
พี่บ๊วยรู้สึกยังไงบ้าง
มีข่าวว่าที่มีข่าวคือเมื่อกี้ได้อ่านข่าวนะครับเขาบอกว่ามีข่าวว่าตุ๊กมาขอคืนดีกับผม แล้วผมบอกว่าอยู่แบบนี้ดีแล้ว จริงครับมันเป็นคำพูดที่ผมพูดแบบนี้จริง ๆ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหตุการณ์เพิ่งพูดมาวันเกิดแพรที่ผ่านมา สามสิบมิถุนายนเออไม่ใช่ไม่ใช่สามสิบพฤษภาคม แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากหย่าประมาณสองปีแล้ว มันพูดนานแล้วตอนนี้จากตอนนั้นหย่าสองปีผมหย่าสามปีห้าปีแล้วนะครับ มันผ่านมาแล้วห้า มันผ่านห้าปีแล้ว แล้วผมคิดว่าขณะที่พูดตอนนั้นก็ มันเหมือนผมเข้าใจเวลาผมเข้าใจเหมือนกันเวลาคนด่าผมผมอ๋อเข้าใจเลยเพราะเวลาเราก็ด่าคนอื่นเหมือนกันที่แบบแหมเมียมึงอุตส่าห์ขอคืนดีมึงหยิ่งมึงเทพบุตรหล่อนั่นเลยไง ไม่ต้องไปคืนดีกับมันหรอก
เออ
ผมโคตรเข้าใจเลยครับ แต่ลองกลับไปดูว่าจริง ๆ แล้วชีวิตเราเคยมีแฟนเก่าเปล่า แล้วกลับไปอยู่แฟนเก่ามันมีนิสัยที่มัน พร้อมที่ทำให้เราไม่มีพลังในชีวิตอย่างเงี้ยมันมีนิสัยที่ไม่ได้บอกว่าตุ๊กไม่ดีนะ แต่มีนิสัยที่ ผมขี้เกียจเก็บผ้าอาจจะให้เก็บผ้าอย่างเงี้ยตลอดชีวิตอย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเก็บเท่านั้นเองครับ เราก็เลือกชีวิตได้ในเมื่อมันเราเลือกชีวิตได้ใช่ไหมอืม
จริง ๆ แล้วเขามีมาขอคืนดีไหมคะณปัจจุบัน
ไม่มีครับเหตุการณ์มันผ่านมาสามปีแล้ว
คือพูดครั้งนั้นครั้งเดียว
ผ่านมาสามปีแล้วครับใช่ไม่น่าเชื่อว่าเป็นข่าวได้เยี่ยมเลย
งงไหมคะข่าวออกมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตผมจริงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องที่คนเซอร์ไพรส์แล้วก็คนสนใจ มาพูดทีไรมันก็สนุกครับ ผมเข้าใจครับ
แต่เหมือนหลายๆคนก็จับตามองว่า
ตอนนี้เราโดนโจมตีหนักพอสมควรเนอะ
เหรอเหรอสำหรับการโดนโจมตีหนักคือ ผมก็ขอบคุณนะ เพราะจริงๆแล้ว ทุกๆคำโจมตีหรืออะไรก็แล้วผมคิดว่าสิ่งที่มันได้ฟรีในโลกใบนี้ก็คืออากาศกับข้อคิดเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วข้อคิด <laughs> เราต้องกลับไปดูว่าเราเป็นยังไงมากกว่า จริง ๆ แล้วผ่านเรื่องนี้ผมมองว่าชีวิตแค่นี้มันเหมือน เราผ่าน main course มาแล้ว อันนี้เป็นแค่ appetizer เนาะ <laughs> มันทำให้เรารู้สึกว่าเขากินง่าย ไม่มีปัญหาอะไรแล้วรู้สึกไม่ได้กระทบอะไรหนึ่งไม่ได้เสพสื่อ ไม่ได้อยู่กับข่าวว่าไง แล้วเรารู้ว่าเราทำอะไรมากกว่า สิ่งที่เราทำตอนนี้คือเรามองว่าเราทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรทำเพื่อชีวิตของใครอะไรเงี้ย พอเราเข้าใจตัวเองมันไม่มีปัญหากับเรื่องข้างนอกแล้วครับ
ค่ะรู้สึกโกรธไหมคะที่พี่ตุ๊กมาพูดอีกครั้งหนึ่งทั้งที่มันผ่านไปนานแล้ว
ไม่เลยจะโกรธทำไมไม่ไม่รู้จะโกรธทำไม คือวันนี้ทุกวันนี้ คือเรื่องของอย่างเช่น การอยู่กับตุ๊กเนี่ยแค่การเอาลูกมาเลี้ยงมันยังมีเรื่องของ ความเขาเรียกอะไรการที่อยู่กับตุ๊กมันมันมีเรื่องแค่เอาเรื่องลูกมาเลี้ยงเงี้ยมันยังมีแบบช่องที่มันไม่พอดีกันเลยอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกก็หงุดหงิดใจคำถามหงุดหงิดใจไม่ได้เกี่ยวว่าต้องโกรธแสดงออกโกรธมันบ๊วยกำลังพูดในในเรื่องของสภาวะจิตใจว่าหงุดหงิดใจเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้รถติดก็หงุดหงิดใจได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรารู้สึกอารมณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยๆมันทำให้เราไม่มีความสุขเราก็ไม่อยากอยู่ในสภาวะแบบนั้นเท่านั้นก็พาตัวเองออกมาก็จบเท่านั้นเองครับ
เห็นว่าตอนนี้ว่าง แบบว่าอยากเจอลูกบ่อย
ก็ที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนอย่างเช่นเฮงเฮงไม่ได้ทำ ทุกอาทิตย์จันทร์แล้วไม่ได้ถ่ายละมันมีรายการการเปลี่ยนแปลงเยอะชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงช่วงนี้เปลี่ยนแปลงแบบนี้อีกช่วงเปลี่ยนแปลงแบบนั้นพอช่วงที่รายการวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีก็บอกเอ้ยตุ๊กวันไหนก็ว่างก็ได้ให้พี่หน่อยเขาบอกว่าเขาก็ว่างเหมือนกันเขาอยากอยู่กับลูกเหมือนกันก็หนึ่งในเป็นสัญญาว่า เราต้อง ขึ้นอยู่กับเขาและเจอได้ตามกฎหมายคือเขาเจอได้เดือนละสองวันเขาบอกให้เกินแล้วก็เขาพูดเรื่องจริงก็เถียงอะไรไม่ออกก็ใช่ก็รับรับรับสภาพแบบนั้นของทุกอย่างมันมีแง่แง่มุมที่มันให้มองได้มองด้านโหทุกข์ใจก็ทุกข์ใจได้แต่ชีวิตจะมองว่าให้มันทุกข์ใจทำไมแล้วก็มองโอ้ดีจังเลยเราจะได้มีเวลาไปพัฒนาธุรกิจอยู่กับร้านดูว่ามีร่องรอยยังไงบ้างอย่างคุณครูไก่ทอดกับอาจารย์รามีมีร่องรอยมีช่องทางอะไรให้มันต่อยอดได้เพราะชีวิตเรา เข้าใจว่าเรามีลูกหนึ่งเป็นเป็นเรื่องของชีวิตหลักๆเราคิดถึงลูกอยู่แล้วเอ่อแล้วก็เรายังมีครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเราอีกที่จะต้องทำยังมีเพื่อนเข้ามาใหม่ในชีวิตอีกที่เป็นหุ้นส่วนอีกอย่างเงี้ยครับอืม
เคยมีต่อรองส่วนตัวไหมคะว่าอยากเจอลูกมากขึ้น
อย่างเช่นเรื่องการส่วนตัวเนี่ยมันผมมาบอกอยู่แล้วนะว่าเออตุ๊กแบบนี้อย่างนี้อยากเจอลูกอย่างนี้ขออย่างอย่างวันนี้ก็ขอไลน์ไปหาตุ๊กว่าขอไปเจอลูกหน่อย ก็ไลน์ไปบอกแล้วตุ๊กยังไม่ได้อ่านก็ไปลองไป <laughs> ก็ไปแสลงที่หน้าโรงเรียนเลยก็เจอพอตุ๊กมารับก็เขาก็รับกลับบ้านไปแล้วก็ถามไปไหนเจอแค่นั้นก็มันก็ยังดีไงมันก็ดีมันก็ happy ไง มันก็ดีก็อยากอยู่กับลูกแต่ในเมื่ออ๋อเขาอาจจะไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรเราก็มาดูร้านของเราเรามาทำธุรกิจของเรา
ค่ะ ทั้งสองคนคือโตแล้วเขามีร้องขอไหมว่าอยากเจอคุณพ่ออยากอยู่กับ
ผมอันนี้นะผมเพิ่งถามล่าสุดภูมิกับแพรเพิ่งมาอยู่ผมประมาณเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็เพิ่งถามลูกเอ้ยลูกอย่างนี้หนูแพรภูมิลูกเดี๋ยวที่ถามหน่อยว่าเวลาที่ daddy กับคุณแม่ไม่ได้อยู่แบบไม่ได้เจอพร้อมกันบ่อยๆแบบเนี้ยหนูโอเคไหมคะ เขาบอกว่าโอเค คือลูกผมไม่ได้เป็นเด็กมีปัญหานะผมเคยคิดว่าเฮ้ยลูกเราจะมีปัญหาไหมว่าหย่าร้างผมก็เสพละครเรื่องเดียวกับทุกคนเหมือนกันนะผมก็อ่านข้อมูลเหมือนกันว่าเฮ้ยละครเรื่องนี้ไอเด็กมีปัญหาเพราะว่าพ่อแม่มันหย่าร้างกัน ผมเข้าใจแล้วผมก็เรียนเรื่องเรียนเรื่องไอ้พวกหลักสูตรพัฒนาชีวิตมาด้วยว่าการเราเสพข้อมูลอ่ะมันจะทำให้อยู่ในสมองเราแล้วพอมาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็จะดึงมันขึ้นมาเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้น บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้เด็กถ้าเกิด คนหลายคนมาคุยผมว่าถ้าเกิดเอาสถิติเด็กที่หย่าร้างเด็กที่พ่อแม่หย่าร้างและมีปัญหาประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ผมจะยอมรับมันแต่นี่สำหรับผมมันไม่ได้ใช่แบบนั้นนะครับ
ค่ะ แต่ทุกวันนี้ถือว่า happy กับชีวิตแบบนี้
โอ้โหจริงๆนะต่อให้ไม่ happy
ไม่จำเป็นต้องกลับไปเป็นพ่อแม่ลูกกันเหมือนเดิมก็โอเค
โอเคต่อให้ไม่ happy นะต้องมองยังไงให้มันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องรับผิดชอบตัวเองทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเองว่าทำยังไงให้ชีวิตตัวเอง happy เพราะถ้าเกิดตัวเอง happy มันจะเราก็มีรอยยิ้มออกไปได้ไปมีกำลังในการต่อสู้ต่อไปเพราะว่าสุขกับทุกข์มันอยู่ที่ตัวเราไม่ได้อยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้น ชีวิตแบบนี้เรามีความสุขมากเรารู้สึกมีพลังกับชีวิตเราทำโน่นทำนี่ได้วันไหนผมก็มีท้อมีเหนื่อย แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีความสุขกับตัวเอง มองอย่างไรเท่านั้นเองครับ
ค่ะเรื่องการเลี้ยงดูก็ยังทำยังส่งเสียน้องๆเหมือน
ทุกอย่างอยู่ในสัญญาครับ เชื่อเถอะว่าถ้าเกิดไม่อยู่ในสัญญาต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน <laughs> ต้องมีต้องมีอะไรแน่นอนให้มั่นใจได้นะครับอืม
วันนี้ก็เลยต้องขายไก่หนักหน่อย
โอ้โหเขาต้องขายไก่อาจารย์ราเมนกับคุณครูไก่ทอดหนักหน่อย
อืม
ฝากชิมแล้วบอกด้วยนะครับ ไม่ใช่เจ้าเดิมนะครับ เปลี่ยนเจ้านะครับ แล้วก็ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเจ้านั้นแล้วเรียบร้อย ก็เวียก็ได้ประกาศเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ขอบคุณครับ